อยู่
<laughs>
เออแม่งออกมาเพียบ
เออ อะไรวะ มันมีหน้าไอ้นี่โผล่มา โอคิราเกะ
มาไม่เหรอ เอาวะรับเพชร
รับเพชร
600
เต็มที่
รับเพชร
มีผู้ยังเล่นไอ้นี่ไม่จบอ่ะไอ้ quest สร้างของให้ ไอ้นั่นอ่ะ อ๋อเหรอมันไม่ได้มากเหรอ เออ
จงหลีแม่ง
ในคอมค้าง
กดแล้ว
เอ้ยมันไปเล่นของมาคนนี้
ซื้อน้ำอีกแล้วเหรอ
เออ <laughs> คนนี้เขาเล่น
ครับ
แล้วศักดิ์สิทธิ์
ของ ดื่มสองขวดผลสองเท่า
จริง
<laughs>
次の仕事は。
ธนาคารวะ
ธนาคาร ธนาคารของชายไม่ใช่เหรอ
เออธนาคารของชายปะ
ของชาย
เออเอาชายไปเปิด
เออมันก็ชายเปิด
เออ
เอาหลงหลง ดื้อดื้อดื้อ คนนี้เล่นเยอะว่ะ
เอาเยอะ
<laughs> ใช้ทุกอย่างที่มี
ทุกไสยศาสตร์ มีความหมาย
<laughs> มีความหมาย
<chuckles>
มา เออมัน11
อืม
ไม่รู้ว่ากูใช้ฟอนต์ญี่ปุ่น ไปเลย
ใช้ฟอนต์อะไรอ่ะคอเดียนี
อ่า มินโชเปล่า
มินโช มินโชใช้กับตัวอิงอ่ะ
<laughs>
76ต้องมาแล้วปะ
เอ้ยสีม่วง หน้าเดียวหน้าของกูเลย
ดิวด้า กูอยากได้คนอยากได้อยู่นี่
<laughs> คนเดียวเลย
76 76
ชิว
76
76 เนี่ยต้องมาแล้วแหละ
76 เอาไหม
ไอ้วืดว่ะ
ยังไง
79
79 79และ81
พลาด
79และ81นี่ตัวการันตีเลย
เท่ากับ81
เอาเหยียนเฟยได้ปะเนี่ย
เอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ยมาแล้ว 78
78
มาแล้ว
ว่ะ
ได้แล้ว
天道万象。
นี่มาแล้ว
เย้
เอาว่ะ
<laughs> ที่รักขา
เอาว่ะ <laughs> Come to me Zhongli at home อ่า
เออ
เออ
ไปเลย
เผื่อ Zhongli อีกสักตัวหรือหลุดเลนเพื่อการันตีตอนหน้า
เออเนี่ยสีทอง ถ้าเกิดกูจะเปิดเอาหลุดเรทดีวะ
เฮ้ย มัน มันลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุนเลทนะ
ไม่ได้รอตู้มา อ๋อ sacrificial
เอออันเล่มเดียวกับกูเลยดีกว่า
sacrificial
กูอยากได้หอกของอูเถา ที่ไม่ใช่หอกห้าดาว
หอกของหูเถา
ไม่มันไม่ใช่ของอูเถาหรอกไอ
ออกไหนวะ
ไม่รู้กูจำชื่อไม่ได้ คล้ายๆหอกมังกร
ลิทิก อ๋อ หอกชาวลีเอ
เออ
ลิทิกปะวะ
ไม่รู้
เอ้ย ลิทิก โนเอลว่ะ
นี่ไงโนเอลมาแล้ว
ดูหกว่ะ หอกไว้นะเราเนี่ย
เออ ดวงดีนะเราเนี่ย มาเปิดให้กูบ้างไหม
เดือนหน้าสีอะไร
ที่หนึ่ง
อ๋อสีเท่ากัน
เปิดหายตัวหนึ่ง
แตงกวา เออยัง
สวัสดี เปิดเกือบทุกคนเอ้ยเปิดกันทุกคนแล้วในกลุ่มเนี้ย
ได้ มีภูได้ยัง เชี่ยไวจัด
ไปสิ
เดี๋ยวมา
อืม
นี่ดาบเล่มนี้
เดี๋ยวมา
อืมเอา
นี่แหละเมื่อกี้มีแค่ดาบเท่านั้นแหละ โอ้โห เออ เอายาวๆไป
แบะ ถามจริงอ๋อ โลเดียว ทีละโล
นี่โนเอล
เออ อัดหน้าเลย
C7 เลย
ถ้าสีเต็มแล้วมันได้อะไรอ่ะ
มันเรียกว่าอะไร ไอ้สีทองทองฮะข้างล่าง
อ๋อ อืม เบนซ์กี่โลอะได้ไวเลยไม่เหมือนโลฮูเต๋าเลย โลฮูเต๋าแบบปัน
มันแค่ไม่เหมือนเด็กเท่านั้นแหละ เออ เออไม่ออกมันกูเลย
อาจารย์เขาเข้าตอนไหนนะ อ๋อ เออ
เออฮอนเราฮอนกลุ่มเราไม่เปลี่ยนอะไรแล้วใช่ไหม
หมดตัวกันไปเลย
อ๋อมันยังอยู่ป่าวะเนี่ย
เดี๋ยวเปิดเกมเอาเสียงยังไม่โหลด
แค่ด้าน ฟ้าสุดยอด
เออตอนนี้
บายบายอย่างสวย
ฮอนหายไปแล้ว
มันปั้นเคยกิ่งแล้วมั้ง
เออ หนีไปปั้นเครื่องกิ่งแล้วคนนั้น
โอ้ โคตรเยอะ ไปหามาจากไหนเนี่ย
แค่ด้าน
ไปตีนั่นเหรอ อื้อหือ ขุดแร่สบายแล้วงานนี้
この景色を堪能しようとしたが、
มีคนระเบิดเหมืองอยู่
ตุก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 
急流はもういつか。
ที่สอง
ต้องเปิดแหละ
เปิดดิรอโหลดอยู่ ลินนี่คือลึกลับอะเว้ยคาซึมะก็ชอบ
ไฟฟ้าว่ะไฟฟ้าก็เอา
ได้หอกอะไรอะตรงนี้
<laughs> อิ่ว ตาดำ
จบ
ไม่น่าเลย
เออ อัดหน้า เออ